ครับ
หลังจากนี้เนี่ยนะคะ เมื่อเราปิดรับสมัครวันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะกฎหมายจะให้เวลาเราเจ็ดวัน ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ก็จะเป็นการประกาศรายชื่อของผู้ที่มาสมัคร หน่วยงานที่เราจะต้องส่งส่งไปตรวจสอบเนี่ยมีมากถึงประมาณ ยี่สิบหก หน่วยงานนะคะ ก็จะส่งใบสมัครไปตรวจสอบ
อืม
หลักฐานที่ยื่นไปตรวจสอบ แล้วก็ประกาศผลการรับสมัครภายใน เจ็ด วันหลังจากที่ปิดรับสมัคร
อืมครับ
จะให้ผู้สมัครทุกท่านน่ะได้คำนึงถึง แล้วก็จำเป็นมากๆเลยสำหรับการเลือกตั้งก็คือป้าย การติดป้ายหาเสียงการเลือกตั้งนะคะ ในกฎหมายจะระบุเอาไว้ว่าอบตเนี่ยใช้เขตหมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้ง ดังนั้นเนี่ยในในแต่ละหมู่เนี่ยพื้นที่มันก็จะไม่เยอะ เขาระบุเอาไว้เพียงแค่ว่าเขตละสามป้าย
ครับ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ย เอ่อแค่แถวละแวกบ้านของผู้สมัครเนี่ยมันก็หมดไปแล้วสามป้ายนะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยทางกกตจังหวัดเนี่ยเขาจึงให้ใช้จำนวนป้ายเนี่ยของสมาชิกเนี่ยเท่ากับนายกนะคะ ผู้สมัครนายกเนี่ยจะสามารถติดป้ายได้เขตเลือกตั้งละสามป้าย อบตบ้านใหม่จะมีอยู่สิบเอ็ดเขต
อืม
ดังนั้นผู้สมัครนายกจะติดป้ายได้สามสิบสามป้าย
อืม
อนุโลมมาถึงผู้สมัคร อบตเช่นกันนะคะ สมาชิกสภาก็จะสามารถติดป้ายหาเสียงได้สามสิบสามป้ายเท่ากับนายก
ครับ
แต่ว่า ต่างกันตรงที่ว่านายกเนี่ยจะติดป้ายได้ทั้งตำบลทั้งสิบเอ็ดเขต แต่ผู้สมัคร สอบตเนี่ยจะติดได้เฉพาะในเขตเลือกตั้งของตัวเองเท่านั้นนะคะ ก็คือติดได้ไม่เกินสามสิบสามป้ายนะคะ
อืม
สถานที่ติดก็จะมีประกาศว่าติดได้ในถนนทุกสายภายในเขตตำบล
อืม อืม
แต่ว่าให้หลีกเลี่ยงเรื่องเอ่ออุบัติเหตุการจราจรทางโค้งทางแยกให้หลีกเลี่ยงการติดป้ายนะคะสำคัญมากสำคัญมากไปกว่านั้นก็คือกรณีที่ เอ่อไปติดป้ายในที่เอกชน นะคะในเมื่อมันไม่มีที่สาธารณะให้ติดก็ต้องไปหาทำเลเหมาะๆตรงที่ดินเอกชนนะคะเอกชนเนี่ยก็จะอนุญาตให้ผู้สมัครเนี่ยไปติดป้ายได้นะคะ
อืม
ข้อที่เป็นจุด ผิดกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย คือหน้าบ้านผู้สมัคร หน้าบ้านผู้สมัครเนี่ยถือว่าเป็นที่เอกชน
อืม
นะคะแต่ว่า ผู้สมัครจะอนุญาตให้ตัวเองติดป้ายมันก็ไม่เป็นไปตามกฎหมายนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะมีวิทยากรในเรื่องนี้เขาก็จะให้คำแนะนำว่าถ้าเป็นที่เอกชนที่เป็นหน้าบ้านของผู้สมัครเนี่ยให้ติดเป็นลักษณะของศูนย์ประสานการเลือกตั้งศูนย์การเลือกตั้งศูนย์อะไรก็ได้นะคะอย่าให้มีรูปและเบอร์ของผู้สมัครเองถึงแม้จะเป็นหน้าบ้านตัวเองก็ตามนะคะก็จะเป็นข้อที่ในช่วงนี้เราก็จะให้คำแนะนำกับผู้สมัครว่าอย่าเผลอแล้วก็
อืมครับ
จะได้ไม่ทำผิดเรื่องกฎหมายเลือกตั้ง อีกประการหนึ่งในเรื่องของการ ช่วยเหลือนะทำบุญกฐินทำบุญผ้าป่า ช่วยงานศพช่วยงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในข้อที่ห้ามให้สัญญาว่าจะให้
อืม
นะคะก็จะย้ำไป เอ่อเช่นเขามีชื่อเป็นกรรมการกฐินอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องถึงขนาดแบบเป็นลบชื่อนะคะแต่ว่าให้มีพยานยืนยันเช่นมีท่านเจ้าอาวาสหรือว่ากรรมการวัดยืนยันว่าผู้สมัครท่านเนี้ยแม้ว่าจะเป็นกรรมการอยู่ในใบฎีกาของทางวัดแต่ไม่ได้เป็นผู้ที่ไป ส่งเงินไปช่วยเพื่อที่จะ
อืม
ใช้โอกาสหาเสียงอันนี้ก็จะเป็นข้อที่
อืม
ให้ผู้สมัครทุกท่านได้ระวังอย่าทำผิดเรื่องกฎหมายเลือกตั้งค่ะ
ให้